สวัสดีครับท่านผู้ชม พระที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็น พระ ของวัด สุทัศน์ เทพวรารามนะครับผมได้รับแจกมานะครับ นะครับ เป็น พระพุทธพิมพ์โปรดพุทธ โปรดพุทธมารดานะครับเป็นพระพิมพ์ โปรดพุทธมารดานะครับ เป็นพระพุทธเจ้าทรงโปรด พระพระพุทธมารดานะครับ พระพิมพ์นี้จำ จำลองมาจากภาพ สลัก ศิลานะครับสมัยธราวดี ซึ่ง ประดิษประดิษฐานอยู่ หลังฐานชุกชีนะครับหลังฐานชุกชี พระพุทธศรีศากยมุนีนะครับ ปรากฏเป็นรูปพระบรมศาสดา ทรงแสดงธรรม พระอภิธรรม โปรดพุทธมารดาณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ โดยมีพระพรหม และพระอินทร์ประทับยืนอยู่ณเบื้องซ้ายขวา พระพิมพ์นี้ จัดสร้างเท่าจำนวนพระธรรมขันธ์ คือ แปดหมื่นสี่พัน องค์นะครับ แปดหมื่นสี่พัน องค์เท่าพระ พระธรรมขันธ์นะครับคือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พุทธาภิเษกณ อุโบสถ วัดสุทัศน์เทพวราราม พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พศสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นพระใหม่นะครับแต่ว่า พุทธคุณดีนะครับ มีหลายสีนะครับนะครับ เท่าเท่าที่ผมได้รับแจกมานะผมได้มาสองสีนะครับ มีสีสีแดงอิฐนะครับ แล้วก็สี นะครับ เป็นสีเทาดำนะครับสีเทาดำนะครับ นะครับมีคำว่า วัดสุทัศน์เทพวรารามด้านหลังนะครับ แล้วก็มีคำว่าครบ สองร้อยสิบห้า ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ